มณีปุระจักร I do จักระที่ 3 มณีปุระหรือจักระช่องท้อง จักระ solar plexus เป็นจุดศูนย์กลางของร่างกาย ควบคุมระบบทางเดินอาหารทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร การขับถ่ายของเสีย การดูดซึม แล้วก็การเผาผลาญ ซึ่งจะมีผลกับความมั่นใจ ความตื่นตัว อารมณ์ขัน ความร่าเริง ความกระฉับกระเฉง มีความตื่นตัวต่อสภาพแวดล้อม ตำแหน่งของมณีปุระนะคะ จะอยู่บริเวณกระเพาะอาหาร อยู่ในผนังของช่องไขสันหลังตรงจุดสะดือ ศูนย์รวมประสาทกลุ่มใหญ่มาก เรียกว่า solar plexus ประสาทกลุ่มนี้เนี่ยจะควบคุมการทำงานหน้าที่ของระบบทางเดินอาหารทั้งหมด อย่างเช่น การย่อย การดูดซึม การส่งอาหาร และก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย เครือข่ายของระบบนะคะ solar plexus กระเพาะอาหาร ตับบางส่วน มณีปุระจักระนะคะ มีคุณสมบัติทางกายภาพ รูปธรรม และจิตวิญญาณ ความพอใจ ความใจกว้าง ความมีศีลธรรม บทบาทของจักระนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพลังส่วนบุคคล ความมั่นใจในตัวเอง การควบคุมตัวเอง การแสดงออก การควบคุมพลังชีวิต พลังแห่งการกระทำ ความมุ่งมั่น ความมั่นคงภายใน มีบทบาทสำคัญมากค่ะในการจัดการอารมณ์ แล้วก็สร้างสมดุลทางจิตใจ ธาตุของมณีปุระก็คือธาตุไฟ สัญลักษณ์เป็นสีเหลืองค่ะ การปรับสมดุลจักระมณีปุระเนี่ยจะช่วยให้พลังงานในร่างกายไหลเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมความรู้สึกมีพลัง และก็ความกล้าในการดำเนินชีวิต สร้างพลังบวก เสริมสร้างความมั่นใจ แล้วก็พลังส่วนบุคคล ทำให้มีพลังงานมากขึ้น รู้สึกแข็งแกร่งขึ้น มีสัญชาตญาณหรือว่าลางสังหรณ์ที่แม่นยำขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามณีปุระไม่สมดุลนะคะ ก็จะเกิดโรคแล้วก็อาการจากความไม่สมดุลทางด้านร่างกายดังต่อไปนี้ค่ะ จะเกิดปัญหาทางเดินอาหาร จะเป็นโรคกระเพาะได้ กรดไหลย้อน ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการย่อยอาหาร ส่วนจะมีปัญหาทางเรื่องเกี่ยวกับตับแล้วก็ตับอ่อนด้วยนะคะ จะเป็นโรคเช่นเบาหวาน เป็นตับอักเสบ จะสามารถเกิดระบบเผาผลาญผิดปกติค่ะ จะทำให้มีน้ำหนักมากเกินไปหรือน้ำหนักน้อยเกินไปได้ด้วย โรคแล้วก็อาการจากความไม่สมดุลของมณีปุระนะคะ ที่มีผลทางด้านจิตใจ จะเกิดความขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ บางคนจะรู้สึกด้อยค่า มีความนับถือในตัวเองต่ำ เห็นตัวเองไร้ค่า บางคนเนี่ยอาจจะมีอัตตาที่สูงเกินไป คือมันไม่สมดุลสักด้านหนึ่งนะคะ บางคนจะเกิดความวิตกกังวลแล้วก็เครียดค่ะ อย่างการตัดสินใจนี่ก็จะทำไปได้ยากเหลือเกิน ไม่สามารถเดินตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ พฤติกรรมควบคุมหรือถูกควบคุมก็คือบางคนเนี่ยต้องการควบคุมผู้อื่น หรือจะถูกผู้อื่นควบคุม มาถึงวิธีการรักษาแล้วก็ปรับสมดุลมณีปุระนะคะ การฝึกโยคะค่ะ โดยใช้ท่าเรือ ท่าครึ่งม้าหมอบ ท่างู การทำสมาธินะคะ เราจะบำเพ็ญสมาธิโดยกำหนดมุ่งเน้นการหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเติมพลัง จินตนาการถึงแสงสีเหลืองที่ส่องสว่าง มาถึงการใช้หินคริสตัลนะคะ เราจะใช้หินซิทรินค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเสริมสร้างพลังงานเชิงบวก ความมั่นใจแล้วก็ความสำเร็จ เราใช้ Tiger Eye นะคะ ที่มีคุณสมบัติเพิ่มความชัดเจนในการตัดสินใจและก็ความกล้าหาญ ส่วนอัมพันธ์ค่ะ จะมีคุณสมบัติช่วยในการรักษาและเสริมพลังชีวิต การบำบัดทางกายภาพนะคะ เราสามารถฝึกการเสริมสร้างพลังงาน โดยการออกกำลังกายที่กระตุ้นหัวใจ ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ทำตามเป้าหมาย ทำให้ร่างกายเนี่ยได้สัมผัสกับแสงแดดยามเช้า แล้วก็เน้นการออกกำลังกายที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยอุ่นขึ้น อีกหนึ่งวิธีก็คือการล้างพิษหรือว่าการทำดีท็อกซ์ค่ะ มาถึงการบำรุงด้วยอาหารนะคะ เราใช้การรับประทานธัญพืชแบบเต็มเมล็ด รับประทานอาหารสีเหลืองนะคะ อย่างเช่นข้าวโพด มะนาว สับปะรด แล้วก็เลือกทานอาหารที่ย่อยง่าย แล้วก็เราสามารถบำบัดด้วยเครื่องหอมนะคะ โดยใช้กลิ่นลาเวนเดอร์ แล้วก็กลิ่นโรสแมรี่ ส่วนอีกหนึ่งวิธีในการบำบัดมณีปุระจักระนะคะ ก็คือใช้คลื่นเสียงบำบัด ความถี่ที่ส่งผลก็คือ 528 เฮิรตซ์ค่ะ